สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้เขาห้ามบินโดรนใช่ไหมครับผมน่าจะคิดว่าน่าจะรวมถึงโดรนเกษตรด้วยครับเลยหันมาเห็นตัวนี้นึกภาพออกเลยนะครับ เครื่องฉีดยาของคูโบต้าเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูมันอยู่ข้างนอกนะครับ นี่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 โอ้โหสวยมากนะครับ เครื่องฉีดยาเครื่องพ่นอเนกประสงค์นะครับ บี เอส สามห้าศูนย์ มากับรถห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับเอาไปใช้แค่ ในสวนนะครับคันนี้ นี่เลยสีสันโอ้โหกิ๊บมากนะครับเนี่ยดูนี่นี่นี่เห็นไหมครับ มาร์กยังอยู่เลยนะครับ ออกมาจากที่นี่นะครับมาจากสุโขทัย นี่นะครับมีปั๊มอะไรมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมรู้สึกว่าแฟนผมจะเปิดไว้แค่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทดูดิ เนี่ยโอ้โหนะครับ ขนาดสามร้อยห้าสิบลิตรนะครับของคูโบต้าตาช้างนะครับสลักอะไรมีให้ครบหมดเลยมียอยปั่นให้แล้วเรียบร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบลิตร สภาพสวยมากครับเพราะว่ามันติดมากับรถแค่ รถห้าร้อยกว่าชั่วโมงเองนะครับ สวยมากดูดูดู ดูน้ำมันดูดิดูน้ำมันเห็นไหมน้ำมงน้ำมันมีครบหมดนะครับเอาไปถึงไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมใช้งานนะครับ นี่มาร์กอยู่ทุกจุดเลยนะฮะ นี่นี่ก็เป็นน่าน่าจะเป็นเนี่ยหัวแท้ด้วยนะครับ หัวแท้ศูนย์นะครับ สยามคูโบต้าเนี่ยมาจากนี้เลยครับ สามร้อยห้าสิบลิตรราคาเบาๆ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทสวยมากๆนะครับใครที่อยากจะหาไปใช้งานนะครับฉีดยาตอนนี้ บางรุ่นก็ฉีดข้าวโพดได้นะครับฉีดข้าวโพดเอาไปฉีดถั่วฉีดยาในนาข้าว ฉีดสวน อเนกประสงค์เลยนะครับเหมาะกับรุ่นเหมาะกับรถ ตั้งแต่รุ่น L ครับคูโบต้ารุ่น L ทั้งหมดเลยนะครับหัวทั้งหมดเดี๋ยวผมนับหัวให้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าหัวนะครับถ้าผมนับไม่ผิดนะ ขอนับใหม่อีกรอบนึงก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหัวนะครับตอนนี้สิบห้าหัว ปั๊ม นะครับสเปคสเปคปั๊มประมาณนี้เลย อือหือ สิบห้าหัว นี่ นะครับ สวยมาก ดูดิสภาพสีสันสวยสดใสมากๆเลยนะครับ ดูดิ มาร์กยังอยู่นะครับมาร์กยังอยู่ คูโบต้ารุ่น L เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่เหมาะกับรุ่นไหนบ้าง นะครับเหมาะตั้งแต่ L สามสอง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ใช้ได้นะครับ นี่ที่ที่เขาเขียนมาความนี่ ความยาวแขนยกนี่นี่ได้ยันได้ยันสี่เก้านะครับได้ยัน เอ็ม ยู สี่เก้า เลย ครับ ของคูโบต้าตาช้างแท้ๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆ ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสอง ราคาโคตรถูก สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้บินโดรนไม่ได้ซื้อแบบนี้ไปฉีดก่อน นะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ พิกัดหาเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงเรียนชัยบาดาลเยื้องๆกันนะครับ หรือไม่ก็ พิมพ์ชื่อร้านผมนะครับ เจอเหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องฉีดพ่นยาใน นาในไร่ในสวนนะครับ ใช้งานได้หมดเลยอเนกประสงค์นะครับ